สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมรถแทรกเตอร์ฟอร์ดนะคะ ขนาด 78 แรงม้านะคะ 78 แรงม้านะคะ ลูกค้า มีหน้าเล่มทะเบียนนะคะ ตัวนี้เป็นฟอร์ด6610 นะคะ หรือว่าฟอร์ด5,000 นะคะฟอร์ด5,000 เครื่อง T3 นะคะ เครื่อง T3 ตัวนี้จะมีอุปกรณ์นะคะ ใบมีดดันดินหน้าผานหลังนะคะ ลูกค้าอ่ะเรามาดูตัวเครื่องกันใกล้ๆนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็น T3 นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าคันนี้ลูกค้าเก่าน่าจะเปลี่ยนยางมาแล้วนะคะ เปลี่ยนยางหลังใหม่มาแล้วนะคะ ยางหน้าก็ยังใหม่ ๆ อยู่นะคะ ลูกค้า เดิมๆนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะ ปั๊มนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดที่ อยากรู้นะคะว่ามันเป็นตัวไหนนะคะ T3 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้า ราคานะคะ ราคาเราก็ขายกันเบาๆเท่านั้นนะคะ พร้อมเอกสารครบนะคะ ลูกค้าในราคาเพียง 235,000 บาทนะคะ มีบริการส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้ามีค่าขนส่งเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะ ในราคานี้ลูกค้าก็จะได้ไปนะคะ เป็นผานควน5สวยๆเลยนะคะ ผานควน5นะคะ สภาพด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า ยางสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะรถแทรกเตอร์ฟอร์ดคันนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0981255301 นะคะ 0942640798 0858529515 นะคะแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆตามในรูปเลยนะคะ ตามในภาพเลยนะคะ ยางเดิมเลยนะคะ เขาเปลี่ยนมาแบบนี้นะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรถแทรกเตอร์ฟอร์ดคันนี้นะคะ สนใจนะคะ เรามีบริการขนส่งนะคะ ลูกค้า